การผลิตยางก้อนถ้วยคุณภาพดี ยางก้อนถ้วยคุณภาพดี คือน้ำยางที่จับตัวเป็นก้อนในถ้วยน้ำยาง โดยใช้กรดฟอร์มิกในการจับตัว มีลักษณะเป็นก้อน หรือตามลักษณะภาชนะรองรับน้ำยาง น้ำหนักประมาณ 80-600 กรัม เมื่อผ่านไป 4 วัน ก้อนยางที่มีสีขาวจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เป็นก้อนยางที่สะอาด สีสวย ไม่มีสิ่งแปลกปลอมหรือปลอมปนทั้งในและนอกก้อนยาง ไม่มีกลิ่นเน่าเสีย มีความชื้นระหว่าง 35-45% อุปกรณ์และสารเคมีในการผลิตยางก้อนถ้วย 1. สารเคมีที่ใช้ทำยางก้อนถ้วย สารเคมีหรือกรดที่แนะนำให้ใช้ในการจับตัวของน้ำยาง คือกรดฟอร์มิก ความเข้มข้น 94% ซึ่งกรดฟอร์มิกมีข้อดีดังต่อไปนี้ ไม่มีสารตกค้างในยาง ช่วยให้ยางจับตัวได้เร็ว ไม่มีกลิ่นเหม็น ทำให้ค่ายืดหยุ่นของยางเพิ่มขึ้น และไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม 2. ถ้วยน้ำยาง ถ้วยน้ำยางที่มีขายอยู่ในปัจจุบันมีความจุตั้งแต่ 750 1,000 และ 1,500 มิลลิลิตรตามลำดับ มีทั้งแบบถ้วยกระเบื้องและถ้วยพลาสติก โดยทั่วไปการกรีดยางแต่ละครั้ง จะได้น้ำยางเฉลี่ยอยู่ที่ 200-300 มิลลิลิตร มีปริมาณเนื้อยางแห้งเฉลี่ย 50-90 กรัมต่อต้น 3. อุปกรณ์ใช้คนน้ำยางกับกรด แนะนำใช้เป็นไม้ เพื่อคนให้น้ำยางและน้ำกรดจับตัวกันเป็นยางก้อนถ้วย 4. ขวดน้ำ เพื่อใช้สำหรับใส่น้ำกรดที่ทำการเจือจางแล้ว 5. น้ำเปล่า ใช้สำหรับการเจือจางน้ำกรด การเตรียมน้ำกรดสำหรับใช้ในการผลิตยางก้อนถ้วย เตรียมน้ำกรดเจือจาง 3% จากกรดฟอร์มิกเข้มข้น 94% 3 ช้อนแกง หรือ 30 มิลลิลิตร ผสมกับน้ำสะอาด 900 มิลลิลิตร บรรจุใส่ขวดพลาสติก เจาะรูที่ฝาด้านบน ใช้ได้ประมาณ 45-50 ถ้วย หมายเหตุ ในการผสมน้ำกรด ให้เทน้ำกรดลงในน้ำ และถ้าน้ำกรดถูกผิวหนัง ให้รีบล้างออกด้วยน้ำสะอาด และฟอกสบู่ทันที ไม่ควรเจือจางน้ำกรดทิ้งไว้ข้ามคืน ควรเจือจางวันต่อวัน เพื่อไม่ให้เกิดการละลายตัวของกรด ซึ่งมีผลทำให้ความเข้มข้นของสารละลายกรดลดลง วิธีการผลิตยางก้อนถ้วย 1. วันที่ 1 กรีดยางจากต้นแรกจนถึงต้นสุดท้ายของแปลงกรีด แล้วย้อนกลับมายังต้นแรก เพื่อใส่กรดโดยบีบน้ำกรดลงไป 15-20 มิลลิลิตร ใช้ไม้คนน้ำยางกับน้ำกรดให้เข้ากัน แล้วปล่อยให้ยางจับตัวในถ้วยจนถึงวันรุ่งขึ้น 2. วันกรีดที่ 2 จับก้อนยางของวันแรกตะแคง เพื่อให้ของเหลวไหลออกจากก้อนยาง กรีดต้นยางในแปลงกรีด แล้วเดินย้อนกลับไปยังต้นแรก บีบน้ำกรดลงในถ้วยน้ำยาง จากนั้นใช้ไม้สะอาดคนให้เข้ากัน 3. วันที่ 3 หยุดกรีด 4. ปฏิบัติเช่นเดียวกับข้อ 1-4 โดยผลิตไม่เกิน 6 มีดกรีด ลักษณะของยางก้อนถ้วย แบ่งออกเป็น 3 ประเภท 1. ยางก้อนถ้วยสด หรือยางก้อนถ้วยเปียก 2. ยางก้อนถ้วยหมาด 3. ยางก้อนถ้วยแห้ง ลักษณะของยางก้อนถ้วยสด หรือยางก้อนถ้วยเปียก เป็นยางก้อนถ้วยที่มีอายุ 1-3 วัน มีเปอร์เซ็นต์ของเนื้อยางแห้งประมาณ 45-55 เปอร์เซ็นต์ความชื้นอยู่ระหว่าง 45-55 ก้อนยางมีสีขาวจนถึงสีขาวขุ่น มีความนุ่ม และเมื่อกดที่ตัวยางสามารถคืนตัวได้เร็ว มีของเหลวหรือน้ำเซรั่มไหลออกจากก้อนยาง ลักษณะของยางก้อนถ้วยหมาด เป็นยางก้อนถ้วยที่มีอายุ 4-7 วัน มีเปอร์เซ็นต์ของเนื้อยางแห้งที่ประมาณ 55-65 เปอร์เซ็นต์ความชื้นอยู่ระหว่าง 35-45 ก้อนยางมีสีขาวขุ่นจนถึงสีน้ำตาลอ่อน เมื่อกดที่ตัวก้อนยางมีความนุ่มเล็กน้อยจนถึงกึ่งแข็ง ก้อนยางเริ่มแห้งโดยไม่มีของเหลวไหลออกมา ลักษณะของยางก้อนถ้วยแห้ง เป็นยางก้อนถ้วยที่มีอายุมากกว่า 7 วันขึ้นไป มีเนื้อยางแห้งที่เปอร์เซ็นต์มากกว่า 65 เปอร์เซ็นต์ความชื้นน้อยกว่า 35 ก้อนยางมีสีน้ำตาลเข้ม เมื่อสัมผัสก้อนยางมีความแห้งและแข็ง ปริมาณเนื้อยางแห้งของยางก้อนถ้วย โดยทั่วไปเกษตรกรจะผลิตยางก้อนถ้วยตามจำนวนมีดกรีด โดยกรีด 1 2 4 6 และ 8 มีด พบว่ายางก้อนถ้วยที่ 8 มีด เป็นยางก้อนถ้วยสด จะมีปริมาณเนื้อยางแห้งมากกว่าการกรีดจำนวน 1 2 4 และ 6 มีด เนื่องจากมีจำนวนวันกรีด และก้อนยางที่สะสมในปริมาณที่มากกว่า และที่สำคัญเกษตรกรควรคำนึงถึงขนาดของถ้วยยางรองรับน้ำยาง และปัจจัยอื่น ๆ ที่มีผลกระทบต่อการกรีดและการผลิต เช่น ฝนตก การลักขโมยก้อนยาง ตลาดซื้อขาย เป็นต้น เมื่อคำนึงถึงปัจจัยดังกล่าว จึงแนะนำให้ผลิตไม่เกิน 6 มีดกรีด ปริมาณเนื้อยางแห้งของยางก้อนถ้วย ตามระยะเวลาการผึ่งด้วยระบบมีดกรีดต่างๆ มีรายละเอียดดังตาราง การจัดเก็บยางก้อนถ้วย กรณียางก้อนถ้วยสด ให้ใส่ในตะกร้าพลาสติก หรือเข่งที่สะอาด เนื่องจากก้อนยางยังมีของเหลวหรือเซรั่มอยู่ การใส่ตะกร้าก็เพื่อที่จะให้ของเหลวไหลออกจากก้อนยางได้ง่าย กรณียางก้อนถ้วยหมาด วางบนพื้นปูนซีเมนต์หรือบนแคร่ เพื่อให้ก้อนยางแห้งได้ง่ายขึ้น การวางบนพื้นปูนซีเมนต์ ควรปูแผ่นพลาสติกรองไว้ เพื่อป้องกันสิ่งสกปรก ดิน ทราย ติดไปกับก้อนยาง ผึ่งก้อนยางไว้อย่างน้อย 2 คืน และไม่ควรให้ก้อนยางโดนแดดหรือสัมผัสแดดนานเกินไป เพราะจะทำให้คุณสมบัติของยางเสื่อมได้ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตร ดังนี้ กองการยาง โทรศัพท์ 02 579 0585 ศูนย์ควบคุมยางสงขลา โทรศัพท์ 07 458 6657 ศูนย์ควบคุมยางสุราษฎร์ธานี 07 738 0610 ศูนย์ควบคุมยางฉะเชิงเทรา 03 808 6950 ศูนย์ควบคุมยางบุรีรัมย์ 04 411 9822 ศูนย์ควบคุมยางหนองคาย 04 249 0926 และศูนย์ควบคุมยางเชียงราย 05 317 0084